อ่าคลิปนี้เรามาดูสภาพเจ้าเครื่องตัดหญ้า pumpkin นะครับ สี่หนึ่งหนึ่ง ของ pumpkin ตัวนี้นะครับผม ก็หลังจากที่เรา ซื้อมาใช้งานนะครับ อ่าก็นับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับผมซื้อเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ก็ จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับผมหนึ่งเดือนได้นะครับผมเรามาดูว่า อ่าจากการทดสอบใช้งานจริงเนี่ยสภาพมันเป็นยังไงนะครับผมส่วนการใช้งานก็ อ่าผมก็ได้ลงไปเมื่อคลิปก่อนๆนะครับผมเบื้องต้นนะครับผมแต่วันนี้เรามาดูสภาพกันนะครับผมก็ อ่าผ่านมาหนึ่งเดือนนะครับสภาพก็อย่างที่เห็นนะครับก็มอมแมมนะครับผมก็ ซื้อมาใช้งานจริงๆเลยนะครับผม อ่าใช้งานแทบจะทุกวันนะครับผมแทบจะทุกวันนะครับไม่ถึงกับทุกวันนะครับผมแต่ก็ ตัวนี้ตัดที่สวนตัวเองบ้างนะครับเอาไปรับจ้างบ้างนะครับผมตัวนี้นะครับผม ก็สิ่งที่ อ่าผมได้ ทำ ก็คือ อ่าอย่างแรกเลยนะครับก็ ปรับ อ่าชุด มือจับคันเร่งนะครับผมอ่าจากที่แรกเลยเนี่ยจากคลิปที่แล้วเนี่ยอ่าที่เราประกอบเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นว่าคันเร่งเนี่ยมันจะมีการ งุ้มเข้ามาด้านในแบบนี้นะครับอ่าอย่างแรกเลยผมก็คือ ทำการถอดออกแล้วก็เจาะรูใหม่นะครับเจาะรูตรงนี้ใหม่นะครับเพื่อให้ให้มัน อ่ามีองศากลางออกไปนะครับเวลาเรา ใช้สะพายใช้งานจริงนะอ่ามือเราจะได้ไม่หักข้อมือแบบนี้นะครับผมอ่าอย่างแรกเลยก็ทำการเจาะตรงนี้แล้วก็ทำการเจาะรูใหม่นะครับยึดน็อตเข้าไปใหม่นะครับององศามันก็จะ ถ่างออกไปด้านนอกนิดนึงนะครับผมอันนี้นะครับด้านนอกนิดนึงครับเพื่อให้รับกับข้อมือเรานะครับผมนี่เลยนะครับต่อมาก็ อ่า ได้ทำการเปลี่ยนเจ้าตัวนี้นะครับอ่าหูเกี่ยวสายสะพายนะครับ จากเดิมที่ทางบริษัทให้มานะครับมันมันมันจะเป็นหูเล็กแบบนี้นะครับผม ซึ่ง ก็อย่างที่คลิปคลิปที่แล้วนะครับที่ผมสะพายไปนะครับมันสั้นไปนะครับทำให้ นะครับศูนย์ถ่วงนะครับมันจะน้ำหนักมันจะถ่วงไปด้านหน้านะครับเพราะว่าหูมันมีแค่ถึงมาตรงนี้นะครับสามรูนะครับ นี่นี่นะครับ สามรูนะครับผมต้องทำการ ต่อเหล็กยื่นออกมานะครับเพื่อให้มันศูนย์ถ่วงมันขยับมาด้านหน้าหน่อยนะครับศูนย์ถ่วงมันถึงจะ balance ด้านหน้าด้านหลังนะครับผม แล้วต่อมาผมก็ทำการซื้อ เจ้าหูเกี่ยวสายสะพายตัวนี้มาใหม่เลยนะครับเป็นชุดของเขาเลยนะครับชุดของ สี่หนึ่งหนึ่ง เลยนะครับมันจะมีแบบ มีเว้าตรงนี้กับไม่ไม่เว้านะครับผมต้องดูดีๆครับเวลาเลือกซื้อนะครับเราต้องเอาเลือกที่มันเว้าตรงนี้นะครับ อ่านี่เป็นหูเกี่ยวของ สี่หนึ่งหนึ่ง เลยนะครับผมก็ ซื้อมาพร้อมกับประกับตัวนี้นะครับผม ประกับจับตัวนี้นะครับก็ช่วยยึดกกเพลาตรงนี้นะครับกับตัวแฮนด์นะครับผม เพราะว่าช่วงนี้มันจะหมุนได้นะครับผมก็ช่วยให้ กระชับขึ้นนะครับผมส่วนตัวเดิมมันนะครับนี่ครับพลาสติกตัวเดิมมันก็เอาคาไว้เนี่ยแหละครับผมให้มันช่วยล็อก หูนี่อีก ตัวหนึ่งนะครับผมจะเอาออกก็ได้นะครับแต่นี่ผมเอาคาไว้นะครับ เวลาเราจะคลายเปลี่ยนใบมีดเราจะได้พลิกด้ามตัวนี้ให้มันหงายขึ้นนะครับแล้วก็ คลายตัวนี้กับตัวนี้นะครับผม อ่านี่นะครับ ก็คลายมันออกครับพอเปลี่ยนอะไรเสร็จสับก็ พลิก ชุดแฮนด์ขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วก็ขันให้แน่นนะครับผมเพราะว่าตัวนี้แฮนด์มันหมุนได้นะครับเวลาเรา จะเปลี่ยนใบใบมีดเนี่ยเราไม่ต้องไปคว่ำตัวเครื่องมันลงนะครับบางทีน้ำมันมันจะไหลลงครับถ้าเราคว่ำเครื่องมันลงครับเหมือนเครื่องตัวนี้ครับ อ่าเวลาเราจะ เปลี่ยนใบมีดทีนึงเนี่ยเราต้องพลิกเครื่องมัน หงายขึ้นนะครับผมบางทีก็น้ำมันก็ไหลลงบ้างอะไรบ้างนี้ครับแต่ตัวนี้ไม่ต้องนะครับเพราะตัวตัวนี้มันฟรีครับมันหมุนได้นะครับผม พลิกแต่ชุดก้านนะครับพลิกแต่ชุดก้านตัวเครื่องก็ตั้งไว้เหมือนเดิมนะครับผม อ่าพอเปลี่ยนตัวนี้ครับเราก็ทำการขยับ อ่าชุด ประกับตรงนี้นะครับให้มันถอยออกมาด้านหน้าได้นะครับทีทีแรกเนี่ยมันผมจะถอยมาชิดเลยนะครับผมแต่พอเปลี่ยนตัวนี้มานะครับเรามีตัวเลือกคล้องรูนี้นะครับตัวนี้เราก็ขยับมาได้นะครับ balance ก็ยังดีอยู่นะครับผม อ่าต่อมานะครับผมก็ได้ทำการ อ่าปรับแต่งเข็มลูกเร่งนะครับอ่าเข็มลูกเร่งจะอยู่ ในนี้ครับ จะอยู่ที่บนคาบูนี่นะครับผมเราถอดตัวนี้เข้ามาผมก็ทำคลิปบอกไปแล้วนะครับผม เราถอดตัวนี้ขึ้นมาออกมานะครับแล้วก็ทำการปรับเข็มนะครับมันจะมีแหวนที่ สอดเข้าไปในเข็มนะครับเรามันจะอยู่ตรงกลางนะครับเราทำการถอดออกมาแล้วก็ทำการเสียบเข้าไปขยับให้มันขึ้นบน step นึงนะครับก็ช่วยให้ประหยัดน้ำมันนะครับผมประหยัดน้ำมัน ขึ้นมาเกือบเท่าตัวเลยนะครับผมจากเดิมที่เขาทำมาโรงงานเนี่ย อ่าที่จากคลิปที่ผมทดสอบไปให้ก่อนหน้านะครับก็ตัดได้ อ่าชั่วโมงครึ่งนะครับผมพอผมทำการปรับเข็มลูกเร่งเนี่ยน้ำมันหนึ่งถังเนี่ยสามารถตัดได้สองชั่วโมงกว่าเลยนะครับผมจะสังเกตว่า มันประหยัดมากเลยนะครับผมแต่ความแรงก็ไม่รู้สึกว่ามันแรงลดลงแต่อย่างใดนะครับผมอาจจะลดลงนิดนึงแต่ไม่ถึงกับทำให้รู้รู้สึกได้ชัดเจนนะครับผมตัวนี้ก็เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ ต้องการประหยัดน้ำมันนะครับผมแต่ใครที่ ไม่ไม่เน้นประหยัดน้ำมันนะครับแต่ว่าเน้นความแรงนะครับก็ไม่ต้องไปปรับนะครับเข็มลูกเร่งนะครับเอาไว้อย่างเดิมนี่แหละมันจะแรงครับเน้นแรงแต่ก็ แลกกับการ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนิดนึงนะครับผมถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องน้ำมันนะครับก็ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรนะครับผมตัวนี้ก็ อันนี้ผมก็ได้ปรับ ไปนะครับผมเพราะว่าอยากให้มันประหยัดน้ำมันนิดนึงนะครับแต่ความแรงก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมอ่าสามแล้วนะครับก็ต่อมาผมก็ได้ทำการอ่าดัดแฮนด์ตัวนี้นะครับอ่าจากเดิมที่ผมรีวิวไปเนี่ยอ่าแฮนด์ด้านขวานะครับมันจะ ถ่างกลางออกไปยาวเยอะเกินไปนะครับทำให้มือขวาเราเนี่ยเวลาเรายื่นไปจับเนี่ย อาจจะ อ่าตึงตึงแขนนิดนึงนะครับผมผมก็เลยทำการ อ่าดัดตัวนี้ให้มัน มีองศาพับเข้ามาให้มันใกล้ๆตัวเราหน่อยนะครับผมแต่แต่ด้วยความที่ว่า ก้านตัวเนี้ยมันแข็งมากเลยนะครับอาจจะ หนานะครับแข็งนะครับก็เป็นข้อดีนะครับที่ที่มันแข็งนะครับทำให้เราดัดเนี่ยพอเราดัดออกขึ้นมาเนี่ย ตรงนี้มันงอเลยเว้าเข้าไปเลยนะครับก็สูญเสียเรื่องความสวยงามไปหน่อยนึงนะครับผม อ่าแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราเน้นใช้งานนะครับผมอ่าแข็งมากเลยครับดัดคาเครื่องเนี่ยดัดไม่ได้ดัดไม่มาเลยครับไม่ไม่เหมือนกับแฮนด์เจ้าตัวนี้นะครับ อ่าผมดัดคาเครื่องเลยนะครับดัดก็มานะครับอ่าแสดงว่า ตัวก้านตัวนี้มันอ่อนนะครับเพราะอ่า อ่าอลูมิเนียมมันบางนะครับมันดัดได้ง่ายนะครับแต่ตัวนี้ มันอาจจะแข็งนะครับดัดได้ยากผมต้องถอดออกมาดัดด้านนอกนะครับอ่าพอดัดแล้วมันก็จะ ได้ององศาแฮนด์ด้านขวามันจะตั้งขึ้นมานะครับผมแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับไม่ได้ซีเรียสผมเน้นใช้งานนะครับ อ่าแฮนด์นี้ให้มันกางออกไปนะครับอนาคตก็อาจจะเปลี่ยนเป็นแฮนด์แบบนี้นะครับอ่าแฮนด์แต่งแบบนี้นะครับ อ่าแฮนด์แต่งแบบนี้เขาทำมา ใส่เครื่องตัดหญ้าโดยเฉพาะนะครับแฮนด์ด้านนี้มันจะสั้นแฮนด์ด้านนี้มันจะกางออกยาวนะครับผม อ่านี่ครับมันทำให้จับสบายนะครับอนาคตค่อยค่อยว่ากันนะครับอันนี้เพิ่งจะหนึ่งเดือนเองนะครับก็ จะลองใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผมได้ทำการปรับ เขาเรียกว่าอะไรสปริงด้านในนะครับสปริงคันเร่งด้านในนะครับจากเดิมมันเป็น สปริงเหล็กนะครับม้วนมาสองรอบนะครับผมทำให้เวลาเราบีบ คันเร่งตรงนี้ครับเราต้องใช้แรงนิดนึงครับ แต่มันตึงๆนะครับทางในกลุ่มเขาก็แนะนำว่า ลองปรับสปริงดูนะครับให้มันอ่อนลงนะครับโดยการคลายรอบมันออกมารอบนึงครับเหลือหนึ่งรอบนะครับจากเดิมมันเป็นสปริง ม้วนมันจะเป็นสปริงม้วนแบบนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะ วาดให้ดูนะครับ มันจะเป็นสปริงม้วน แบบนี้นะครับ นี่สปริงเหล็กแบบนี้นะครับมัน ตรงนี้มันจะม้วน สองรอบนะครับผมเราก็ทำการ ถ่างเหล็กนี้ออกออกมานะครับทำให้ตรงเนี้ย ทำให้ตรงเนี้ยมันเป็นม้วนแบบรอบเดียวแบบนี้ อ่าแบบนี้นะครับผมจาก จากเดิมเนี่ยตรงนี้มันจะม้วนสองรอบแบบนี้ นะครับ เราก็ทำการถ่างสปริงออกมานะครับทำการให้มันม้วนรอบเดียว แบบนี้นะครับผมทำมันก็ทำให้ สปริงตัวนี้มันอ่อนนะครับเวลาเราบีบนะครับ บีบเรากดเนี่ยมันจะกดได้ง่ายนะครับผมช่วยเรื่องการ กดได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็ช่วยได้ได้ผลจริงนะครับอันนี้ลองมาแล้วนะครับตอนผมแกะออกมาผมไม่ได้ถ่ายนะครับผมแต่ก็ พอถอดตัวนี้ออกมาก็จะเจอเลยนะครับง่ายนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับในนี้ เราก็ทำการตัดสปริงออกครับตัดสปริงแล้วก็ดัดให้มันเหลืออยู่ให้มันม้วนอยู่รอบเดียวนะครับช่วยได้เยอะเลยครับอันนี้ตัดเป็นสองชั่วโมงกว่าก็ยังไม่รู้สึกว่าเมื่อยอะไรมากมายนะครับผมนี่ครับมันทำให้เรากดง่ายนะครับผมแล้วก็ ทำการหล่อลื่นตรง ลวดสลิงด้านในนี้นิดนึงครับใส่น้ำมันจักรนะครับหยอดลงไปตาม สายคันเร่งเนี่ยครับให้มันลื่นนิดนึงนะครับผมก็ช่วยช่วยได้เลยนะครับผมช่วยได้เลยนะครับกดนุ่มมือนะครับช่วยได้นะครับผม รุ่นอื่นๆนะครับ ลองไปปรับแต่งกันดูนะครับผมถ้าใครกดง่ายอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็นี่ครับหลังจากเอาไปลุยงานมานะครับ จากเดิมที่ใช้ใบสิบสี่ที่เขาแถมมานะครับผมใบมะละกอสิบสี่ อ่าตอนไปลุยงานหนักนี่ใช้ใบสิบหกเลยนะครับผมใบสิบหกก็ยังรู้สึกว่า แรงไม่ได้ตกไปแต่อย่างใดนะครับ ตัดหญ้ารกๆหนาๆเนี่ย ยังสบายอยู่นะครับผมยิ่งใบดีๆเนี่ย ก็ยิ่งตัดได้สบายนะครับ ตัดได้เร็วนะครับ ตัวนี้เป็นใบหนา หนึ่งจุดหก นะครับผมขนาด สิบหก นิ้วนะครับผม ถือว่าลื่นเลยนะครับผมตัดงานได้ดีเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผม ทีแรก อ่าไม่ไม่คิดว่าจะได้ใช้ใบสิบหกนะครับ เพราะว่าใบสิบสี่ก็เหลือๆแล้วนะครับ เพราะว่า อ่าก็ไม่อยากจะ ให้มันกินแรงเครื่องอะไรมากมายนะครับ แต่พอไปเจอหน้างานหนาๆโหดๆเนี่ยก็ อ่าลองเอาใบสิบหกมาใส่ดูนะครับ ก็ปรากฏว่าเจ้าตัวนี้ก็ทำได้ดีนะครับ จาก อ่าหัวเกียร์นะครับ ตอนซื้อมาใหม่ๆเนี่ย เวลาเราเร่งเนี่ยมันจะดู อ่าตื้อๆนิดนึงนะครับ อาจจะดูฝืดๆนิดนึงนะครับผม แต่ตอนนี้พอใช้งานไปสักระยะหนึ่งนะครับผม รู้สึกว่ามันจะหมุนได้คล่องขึ้นนะครับ หมุนได้คล่องขึ้นนะครับ อาจจะเกี่ยวกับเพราะว่ามันยังใหม่อยู่นะครับผม อ่าซื้อมาใหม่ๆนะครับผมก็ได้ทำการอัดจาระบีไปเสริมเข้าไปอีกหน่อยนึงนะครับผม แต่เขาก็อัดมาให้จากโรงงานแล้วล่ะนะครับผมแต่เราก็ อัดเข้าไปอีกหน่อยนึงครับ ตามช่องนี้นะครับผมนี่นะครับ ก็สำหรับอ่านี่ก็ไปตัดมาเมื่อเช้านี่หน่อยนึงนะครับนี่ครับหญ้ายังสดๆอยู่เลยนะครับ อ่าพอเราลุยหญ้ารกๆหนาๆนะครับ ผมก็จะขยับ กาดบางใบนี่ขึ้นมาข้างบนนิดนึงนะครับผมเพื่อให้มันลุยหญ้ารกได้สะดวกนะครับผมแต่ถ้าตัดหญ้าพื้นราบต่ำๆทั่วไปเนี่ยก็ขยับกาดบางใบลงมาให้มันชิดๆตัวนี้ก็จะช่วยกันป้องกันการกระเด็นได้ระดับหนึ่งนะครับผม อ่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ที่ผ่านมาหนึ่งเดือนนะครับ ผมได้ทำอะไรไปกับเจ้าเครื่องนี้บ้างนะครับ ผมก็ ถือว่าอย่างที่บอกไปนะครับทำไปดัดแปลงไปหลายๆอย่างเลยนะครับ ส่วนการปรับแต่งเข็มลูกเร่งอะไรนั่นก็เป็นเรื่องของผู้ใช้งานนะครับ เป็นเรื่องของ user ที่จะไปปรับใช้ปรับแต่งให้เหมาะกับสมกับตัวเองครับ ถ้าอยากได้แรงก็ไม่ต้องไปปรับมันนะครับ ผมแรงอยู่แล้วนะครับ สี่หนึ่งหนึ่ง สี่สิบจุดสอง ซีซี ตัวนี้นะครับผม อ่ะเรื่องของจุดเด่นก็คือการสตาร์ทง่ายนะครับ สตาร์ทง่ายเลยนะครับอ่ะตอนเช้าๆเนี่ย ไม่ต้องเปิดโช้คก็ได้นะครับ ดึงครั้งแรกนี่ติดเลยนะครับ ตัวนี้สตาร์ทง่ายอยู่นะครับ ส่วนเรื่องของการที่ว่า อ่าต้องอุ่นเครื่องนานหน่อยนะครับอ่าช่วงหลังๆนี่ก็ไม่ถึงกับอุ่นนานขนาดนั้นนะครับ ไม่ถึงกับห้านาทีขนาดนั้นนะครับ เหมือนกับช่วงแรกๆนะครับอ่าช่วงหลังนี่ผมอุ่นแค่นาทีกว่าสองนาทีแล้วก็เร่งก็ไปได้เลยนะครับทำงานได้เลยนะครับ ก็ถือว่า อ่าเครื่องมันอาจจะเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับผมอ่านะครับ ตัวนี้ลุยงานสอง สองชั่วโมงติดต่อกันจนน้ำมันหมดถังนะครับ ก็ เครื่องร้อนอยู่แต่ก็ไม่ดับนะครับผมเครื่องก็ยังถือว่าไปได้นะครับผมส่วนเรื่องอื่นๆก็ ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเขม่าจากควันนะครับอ่าเรื่องของควันขาวนะครับจากคลิปแล้วแล้วนะครับที่เพื่อนๆอ่าคอมเมนต์มาว่าอ่าควันเยอะควันขาวออกเยอะนะครับ อ่าช่วงหลังนี่ไม่ค่อยมีควันแล้วนะครับผมช่วงหลังๆนี่ไม่ค่อยมีควันขาวแล้วนะครับอาจจะ เกี่ยวกับเครื่องมันใหม่อยู่นะครับการเผาไหม้อะไรมันยังใหม่อยู่นะครับก็อาจจะมีส่วนนะครับเรื่องของควันขาวนะครับผมช่วงช่วงหลังๆนี่ไม่มีควันขาวแล้วนะครับ ก็ถือว่าเริ่มจะปกติแล้วนะครับอาจจะพ้นการช่วงรันอินมาบ้างแล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับใช้งานเสร็จก็ไม่ได้ล้างไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะครับผมก็ ซื้อมาถือว่าซื้อมาใช้งานนะครับถือว่าซื้อมาใช้งานก็ใช้ให้เต็มที่เลยนะครับผม ส่วนเรื่องการบำรุงรักษาก็ตามสภาพนะครับผมก็หมั่น ดูเรื่องการผสมสองทีนะครับอย่าให้ขาดนะครับผมถ้าใช้สองทีคุณภาพดีหน่อยก็ก็ช่วยได้นะครับผม ตัวนี้ กรองอากาศก็ อาจจะมีเศษน้ำมัน อ่าออกมาปนบ้างนะครับพ่นออกมาตรงกรองอากาศนะครับอาจจะทำให้ บางท่านตกใจนะครับแต่ถามไปยังพี่ๆที่ในกลุ่มนะครับเขาบอกว่าเป็นปกตินะครับมันจะพ่นน้ำมันออกผ่านกรองอากาศนะครับแล้วก็หมั่นถอด กรองอากาศที่อยู่ในเนี้ยออกมาดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูเลยนะครับ อ่านี่นะครับ ก็ถอดออกมาก็จะเจอ กรองอากาศนะครับก็จะเห็นว่า อ่ามันจะเปียกๆชุ่มนะครับมีน้ำมันนะครับอันนี้ครับน้ำมัน ผสมน้ำมันเครื่องอะไรนะครับเปียกอยู่บ้างนะครับ ก็พี่ๆเขาบอกว่าเป็นเรื่องปกตินะครับมันจะพ่นออกมาบ้างนะครับผมอ่าแล้วก็ มันถอดมาทำความสะอาดนะครับตัวนี้นะครับ นี่ มันจะพ่นน้ำมันออกมาบ้างนะครับตรงลูกสูบนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ตัวนี้อ่าทีแรกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับก็แต่พี่ๆเขาบอกเป็นเรื่องปกตินะครับมันจะพ่นออกมาบ้างนะครับแล้วก็หมั่นถอดออกมา ล้างทำความสะอาดตากแดดนะครับผมผึ่งลมไว้ก็ได้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับก็จะช่วยให้ระบบ การกรองอากาศเนี่ยดีขึ้นนะครับผมตัวนี้นะครับ ก็สรุปนะครับผมผ่านใช้งานมาหนึ่งเดือนนะครับ แทบจะทุกวันนะครับผมก็ ถือว่าเป็นการทดสอบไปในตัวนะครับก็ถือว่าเจ้าตัวนี้นะครับผ่านเลยนะครับผมคุณสมบัติหรือว่า ประสิทธิภาพเนี่ยผ่านเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าเราต้องมาปรับปรุงแก้ไขพวกนี้นิดหน่อยนะครับผมนี่นะครับ ให้เข้ากับ ลักษณะการใช้งานของเราเองนะครับผม ส่วนใครจะใช้เดิมๆใช้ได้ก็ใช้ไปนะครับไม่มีปัญหานะครับมันอยู่ที่ว่า สไตล์การใช้งานของเราเป็นยังไงนะครับปรับเปลี่ยนพวกนี้เขามีให้ปรับเปลี่ยนได้อยู่แล้วนะครับพวกนี้นะครับผม อ่าอันนี้ก็ไม่แน่นะครับอนาคตอาจจะซื้อแฮนด์แบบนี้มาใส่นะครับเพราะแฮนด์แบบนี้จับสบายจริงนะครับผมอ่าทำให้เราจับสบายทำงานได้ไม่เมื่อยนะครับแฮนด์แบบนี้ นะครับเดี๋ยวให้ดูความแตกต่าง นะครับอ่า แฮนด์แต่งนะครับแฮนด์แต่งเครื่องตัดหญ้านะครับอ่าในกลุ่มก็ใช้กันหลากหลายนะครับผม ก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับนะครับว่ามัน นะครับมันจับสบายจริงนะครับช่วยลดการเมื่อยนะครับมันยกขึ้นสูงครับ ช่วยลดการเมื่อยล้าได้นะครับ แต่อันนี้ก็คงจะใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับผม อ่าใบสิบแปดยังไม่เคยลองนะครับใบสิบแปดยังไม่เคยลองนะครับก็ ยังไม่มีความจำเป็นขนาดนั้นนะครับผมก็ คิดว่าน่าจะไหวอยู่นะครับแต่ก็ อ่าคงจะไม่มีโอกาสได้ใช้นะครับเพราะว่าส่วนตัวก็ยังเสียวๆอยู่นะครับใบสิบแปดนะครับใบสิบแปดใบยี่สิบนี่ก็ไม่กล้าใช้นะครับ สิบหกนี่ก็เหลือกินแล้วนะครับสำหรับเรื่องความปลอดภัยนะครับผม อ่าส่วนสายสะพายนะครับที่มากับเครื่องครับผมไม่ได้ใช้นะครับผมผมผมไม่ได้ใช้นะครับดูท่าก็จะนุ่มอยู่นะครับเป็นสายสายสะพายบ่าเดี่ยวนะครับ อ่าพอดีผมไปใช้สายสะพายบ่าคู่นะครับก็เลยไม่ได้ใช้ของเขานะครับผม อ่านี่นะครับก็ นำมาแบ่งปันกันนะครับแล้วก็พร้อมกับอัปเดตให้ดูนะครับว่าเครื่องมันเป็นยังไงไปถึงไหนนะครับทำอะไรไปบ้างครับอ่าก็เป็นแนวทางให้สำหรับ อ่ามือใหม่เครื่องตัดหญ้านะครับผมผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับเพียงแต่ว่าพอจะตัดได้บ้างนะครับก็ อ่าเผื่อใคร เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับก็เป็นแนวทางให้ ได้ลองปรับเปลี่ยนแก้ไขกันให้เหมาะสมกับตัวเองนะครับผมก็ เครื่องเรทราคา สองพัน นี่ ได้ระดับนี้ก็ถือว่าได้แบรนด์ระดับนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับผมอ่าอันนี้ก็ ต้องยอมให้เขานะครับเพราะว่าราคาเขาจับต้องได้นะครับผมก็ไม่แพงเกินไปนะครับผมก็คลิปนี้ก็ยาวนิดนึงนะครับผมก็เอามาอัปเดตให้ดูนะครับเพราะว่าเห็นเพื่อนๆ อ่าติดตามดูคลิปก่อนๆก็เป็นที่น่าสนใจนะครับสำหรับเจ้า เครื่องตัดหญ้าแบรนด์ PUMPKIN นะครับก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ในวงการเครื่องตัดหญ้านะครับผม PUMPKIN นะครับก็เป็นที่สนใจอยู่นะครับในชื่อเสียงของแบรนด์ครับ ก็ใครที่กำลังหาข้อมูลตัดสินใจอยู่ก็ลองนำข้อมูลนี้ไปเปรียบเทียบกับ อย่างอื่นดูนะครับแล้วก็ลองตัดสินใจลองพิจารณากันดูนะครับผมอันนี้ก็ แบ่งปันกันนะครับ